กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าทักมาบอกเต็มเลยนะคะ ว่าหูพี่ใช้ไปสามวันนะคะครีมโสมฮายองหน้าใสหน้าเด็กเลยค่ะ หน้าเด้งด้วยนะคะ แบบว่าเฮ้ยทำไมหน้ามันขาวเร็วมากหน้ามันใสเร็วมากตัวนี้นะคะ เป็นครีมโสมนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าไม่มีสารอันตรายเนื้อครีมของเขาเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะนี่นะคะลูกค้าทักมาบอกว่าโหกระฝ้าจางลงเลยนะคะ ในเจ็ดวันไหนบอกกระปุกแรกเห็นผลเนี่ยเห็นผลตั้งแต่แสมสามวันแรกเลยว่าหน้าใสขึ้นหน้าเงา หน้าเด้งหน้าฉ่ำนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูเลยนะคะว่าเนี่ยเป็นหน้าสดนะคะ ไม่มีรูขุมขนเลยจากเป็นกระเป็นฝ้าเป็นคนผิวหน้าแพ้ง่ายมากๆเลย พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าในคลิปนี้หนึ่งกระปุกแถมฟรีหนึ่งกระปุกในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทจากปกตินะคะหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบและพิเศษสุดคุ้มเลยค่ะสี่กระปุกนะคะซื้อสองแถมสองได้ไปเลยสี่กระปุกจาก สองพันสามร้อยเก้าสิบ เหลือเพียงหกร้อยบาทรีบสั่งเลยค่ะเคาะแค่คลิปนี้เท่านั้นนะคะจัดไปเลยจ้า